สวัสดีครับผมมาพบช่องหนูนัดพากินพาแซ่บมาแล้วครับผมพี่น้องวันนี้ ตุ๋นสมุนไพรจีนนะครับผมพี่น้องนี่ตุ๋นกระเพาะหมูนะผม สมุนไพรจีนนะครับผมนี่พี่น้อง นี่ไพรจีนนะครับผม เอาน้อง มาพี่น้องวันนี้แซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้อง ผักของเราก็สลัดนะครับผมนี่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ สองฝั่งครับผม นะพี่น้อง นี่เนื้อแดดเดียวนะผมเนื้อวัวนะผมพี่น้อง ได้ที่เด็ดของเราคือนี่พี่น้อง น้องดูที่เด็ดโอ้มือสั่นนะครับผม นะที่เด็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะผม นะพี่น้อง พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนูนัดพากินพาแซ่บด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผมพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันนะผมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะผมสมุนไพรจีนนะครับเนาะบรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปกันเลยนะผม ว่ารสชาติเป็นยังไงนะผมเนาะก็ ผมก็ไม่เคยกินนะครับผมสมุนไพรจีนนะครับผมเนาะ น้องเยี่ยมเลยนะผมรสชาติ ใช้ได้เลยนะผม รสชาติ โอ้น้องอร่อยอร่อยมากเลยนะผม ครั้งแรกนะผม ครั้งแรกนะเนี่ยที่ ตุ๋นยาจีนนะผมน้องเนาะ ครั้งแรก วันนี้ก็มาแบบโดดๆเลยนะผม มาพร้อม ผักกับแก้มนะผม รสชาติก็จะออกหวานๆนะครับผมเนาะ รสชาติใช้ได้เลยนะผม นัวมากเลยนะผม จะออก หอมเครื่องสมุนไพรจีนเนาะน้องแล้วก็จะออกแบบ น้ำซุปก็จะออก หวานๆนะครับผม ลองดูนะผมเป็นไง โอ้ขออภัยนะผม หอมหอมครับผม หอมมากเลยนะผม กระเพาะหมูก็ ต้มเปื่อยๆนะผม อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยขอบคุณในประเทศหรือต่างประเทศก็ขอบคุณนะครับผม เราพบกันที่ต่อไปนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหนูนัดพากินพาแซ่บแล้วนะผม ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ